อันนี้ก็ เราก็อยู่บนรถนะคะ เพราะว่าการเดินเราก็จะมีเวลาน้อย มาก เพราะเราขับรถมาไกลจากโลซานเนาะ พี่นีก็จะเก็บบรรยากาศ บนรถมาฝากเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนะคะ ตัวเมือง แต่ละเมืองก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองเบียนนะคะสวิสเยอรมัน ก็จะเป็น เราอยู่ในเมืองอยู่นะคะทุกคน เราก็นั่งรถเนาะ เก็บ ภาพ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะ เผื่อเกิดใครอยากมาเที่ยว Switzerland นะคะ คนที่อยู่ที่นี่ที่เป็น FC ก็ทักถ้าอยู่ ก็ทักทายเนาะพี่นีมาก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังไม่เคย มาเที่ยว Switzerland เมืองนี้ก็ มันก็ใกล้เคียงหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดนะถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็แวะ มา เดินเล่นนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในเมืองนะคะอันนี้ก็จะเป็น ปันหบ กับ เซ อาลากาแบบ
Je sais pas, je vois pas.
ดูตึกนะคะทุกคน ตึกนะ แสงตะวันส่องนะตึกนี้ก็จะสวยนะถ้าเราไปประเทศอังกฤษเราก็จะเห็น ตึก โค้งๆอย่างนี้นะคะ
Ah,
นี่เราก็ออกมานอกๆหน่อยเนาะ สงสัยจะเป็นแถวแถวสถานีรถไฟนะพี่นีก็ไม่สามารถที่จะ บรรยายได้นะคะเพราะว่าพี่นีไม่ได้ พักอยู่ที่นี่เนาะเพียงแต่เราก็มาเที่ยว พี่นีก็ได้เที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ เก็บ บรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟเมืองเบียนนะคะรถก็ เราไปไม่ได้ถึงเขา ย้อนสอนไม่ได้เนาะเราก็ต้องย้อนกลับมาตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็ จะมีแหล่งช้อปปิ้ง <laughs> มีมิโครนะคะ ก็จะเป็นตัวเมืองก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะเมืองเบียนของ Switzerland เนาะ ก๊อปเป้ก๊อป เป้
C'est la Coppe.
เทลาก๊อปเป้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะจะเป็น ร้านค้าที่เรามาซื้ออาหาร บ้านข้างนอกข้างนอกบริเวณมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเซ
Allez, ça.
Château
Ouais.
ก็จะเป็นปราสาทนะปราสาทของเมืองเนาะก็คือว่าเมือง เขาไม่ได้อยู่บนเขาเนาะอุ้ยทุกคนสวยอะ สวยมากอะ ปราสาทเมืองเบียนนะคะ ปราสาทราชวัง
Oh, putain, pas
เอ๊ะ อาเคสนะ เนาะก็ออกมาข้างนอกข้างนอกก็จะเป็นงี้เนาะก็จะเป็นริมทางรถไฟเราก็จะไป ทะเลสาบนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็จะมาถึงทะเลสาบเนาะนี่นะคะก็จะเป็นข้างนอกข้างนอก ก็จะมีบริษัทมีโรงงาน มีนู่นมีนี่มีนั่นนะคะ ก็เหมือนบ้านเรานะแต่ว่า โอ้โหนี่นะถ้าแดดไม่ส่งคงจะสวยมากนะคะทุกคน นี่เขาก็กั้นทำถนนนะ Switzerland เขาก็ ชอบขุดเนาะนี่ก็จะเราก็จะมาถึง ทะเลสาบแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ถ้าจอดรถจอดเรืออะไรนะคะทุกคน มันก็จะมีคลิป สวยๆมีคลิป อยู่บ้านคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ คนเนาะมันก็อยู่ นอกเมืองมาหน่อยนะก็จะเป็นรถประจำทาง นะคะทุกคน นี่ บ้านเมืองก็จะ เป็นอย่างนี้
Je sais pas où il est le lac. Ah, peut-être là.
โอ้ ยังสงสัยว่าเนี่ยแถวเนี้ยที่ว่าเพื่อนพี่เคยอยู่ บ้านก็ยังเป็นทรง เก่าๆเนาะก็สวยอะ <laughs> อาจจะเป็นหมู่บ้านเนาะ จะเป็นอพาร์ตเมนต์บ้าง บ้านคนอยู่บ้างก็รวมๆกันไป กับบรรยากาศนะคะ ก็เราก็จะดูแต่ในเมืองคนขับรถเขาไม่ได้ว่า เขาจะ เจ้าอารมณ์เนาะแต่เพียงแต่ว่าเขา เข้าใจเนาะแต่เขาหา เราไม่ใช่คนถิ่นนี้เนาะเขาหาทะเลสาบนะ คือว่าเราจะไป เดินเล่นทะเลสาบแล้วเราก็จะกลับบ้านเนาะ อันนี้เราก็ถึงเนาะอยากหาทางเข้าแต่เราจะเข้าได้หรือเปล่าเนาะพี่นีจะขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะทุก โอ้โห อุ้ย หาไม่เจออีก ดูหน้าเนี่ย มาแต่เช้านะหน้าไหม้หมด <laughs> ลิปสติก จับได้สีเดียว พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ให้พี่ณีนะคะ คือว่าเราก็ไม่ได้ว่าทำคลิปตัดต่อนะก็คือ ถ่ายลงเลยนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า